เราจะย่างไก่กัน ย่างไก่กับไอ้เนื้อแดดเดียว เนื้อห่มเดียว บ่แม่นแดด <laughs> พุ้นน่ะ งัวฮ้องสดๆ อยู่พี่น้อง เขาใกล้จะได้เวลาไอ้เก็บเกี่ยวข้าวโพดแล้ว พอหลังจากที่เหลือซังข้าวโพดอะเนาะ เขาก็จะปล่อยวัวเข้ามากินทีเนี้ย แล้วเราก็จะเห็นวัวเยอะแยะมากมาย หมอ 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 เดี๋ยวเราจะไปดูถั่วกัน เร็วๆ เที่ยงเรามาดูถั่วกัน วันนี้เราจะเก็บถั่วแล้ว เอาถั่วไปกินกับอันนั้นพี่น้อง สิเฮ็ดอันนี้มื้อนี้ เขาเรียกอะไรล่ะฮะ ไอ้น้ำตก น้ำตก อันหมู สิย่างเฮ็ดน้ำตกหมูมื้อนี้ แต่ว่ายามย่างข้อยก็ย่างแบบอันสุกเลยล่ะ บ่ได้เฮ็ดเป็นน้ำตกดอก แต่ว่าเอิ้นมันน้ำตกซื่อๆ หั้นนะพี่น้อง โอ้ สิได้เก็บบักถั่วไปกิน อันวัง อันมันแหล่เข้าแล้วเด้ วังเมื่อวานเมื่อก่อนนี่เนาะ ข้อยก็เก็บซุมื้อซุมื้อแหมพี่น้อง มื้อละ 10 หน่วย บางมื้อก็หกเจ็ดหน่วย ก็พอกินกับอันนั้นกับอันนี้หั้นนะพี่น้อง เออ มันก็บ่ใหญ่บ่โตเนาะ นี่ มือบายทานดำปี้ๆ เห็นบ่ นี่อันนี้สงสัยสิแก่แล้ว ได้เวลาเก็บเจ้าแล้วนี่ โอ้โอ้ โอ้โอ้ นี่ได้เวลาเก็บแล้วนี่ ตำก็สิแซ่บอยู่เด้นี่เนาะ เอาไปตำบ่ เก็บเลยมื้อนี้ เก็บถั่วแล้วมื้อนี้ เห็นบ่ กินกับอันนั้นแล้ว น้ำตกมันแซ่บแล้วเนาะพี่น้องเนาะ พี่นะ ย่อยยำยางอยู่เด้อนี่ ข้อยก็ลืมหดตัวมื้อนี้ สิได้กินน้ำหมอกนั่นเด้อบักถั่วเอ้ย กินน้ำหมอกเอา <laughs> บอกบักถั่วกินน้ำหมอก บ่หาแตะหดกินน้ำหมอกว่ะ คือครอบครัวข้อยนี่พี่น้องขี้คร้าน ขี้คร้าน ปลูกผักปลูกหญ้ากินนี่บ่ สาอยู่กับหั้นคักๆ มันก็บ่อันนี้เด้ มันก็บ่หด มันก็หาอ้าง ข้ออ้างว่ายาก แล้วก็ซื้อกินเอานะพี่น้อง งึดหลาย ว่าเดี๋ยวมันน้ำค้างก็ตกใส่ดอกพะนะ อันว่าเว้าให้ฟัง ขำๆ แต่ในใจก็บ่ขำดอก งึดหลายหั้นนะ <laughs> นี่บักถั่วพี่น้อง ได้เก็บแล้วมื้อนี้บักถั่วข้อย กินก็อันแซ่บปานมันหยังเด้ล่ะนี่ มันนี่ อันนั้นแน่ กินกับอันขนมจีนแน่ พี่แจ๊ค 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 พี่แจ๊คขี้ดื้อพี่น้องเอ้ย มื้อเช้านี่อันน้ำมันพืชเนาะ เอาว่าสิเอามาทอดเนื้อหั่นล่ะ บัดนี้อันแกลลอนใหญ่ๆ หั่นนะพี่น้อง เอาอันตั้งไว้ในครัวหั่นล่ะ เฮาก็เปิดเทื่อเดียวไว้พี่น้อง แกลลอนบักใหญ่หนึ่ง จั่งว่ามื้อนี้ยากเบิดมื้อเด้พี่น้อง ฟ้าวเฮ็ดคลิปไว้นะพี่น้อง ฟ้าวอัดคลิปไว้หลายๆ บัดนี้ข้อยก็สิหลั่งลงหลั่งลงเอานะ <laughs> บ่ค่อยได้นำหมู่ดอกพี่น้อง แต่ว่าข้อยหั้นขยัน ขยันทำคลิปนะ แบบว่าไม่ให้เสียเวลาเปล่า ถ้าเราออกบ้านอย่างเงี้ย หรือทำอะไรก็ช่าง เราก็จะถ่ายคลิปเลยนะ ฉันนี่ถ่ายคลิปทันทีเลย แม่นบ่แจ๊ค แม่นี่ก็ถ่ายคลิปทันทีเลย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ทั้งหลายทั้งมวล พุ้นนะ ข้อยก็เลยมีเวลาลงหลายนะพี่น้อง หลังจากนั้นข้อยก็ มือข้อยก็สาวหน้าสาวหลังได้บาดนี้ ทำความสะอาดเก็บเบิดมื้อ อันน้ำมันมันมาสิออกพี่น้อง เจ้าคิดเบิ่ง ใส่น้ำยาว่าซั่น ถูเฮียนว่าสิมื่นตาย ก็บ่เห็นมันน่ะนะพี่น้อง ข้อยคาก็เลยเลี้ยงแมวน้อยอยู่ บัดนี้กลับไปแล้ววะ มันสะเต็มเฮียเต็มเฮียนเบิด เบิดแอดแสด แล้วมันเลียกินพร้อมเด้ โอ้โห เป็นตาหน่าย บักขี้ดื้อ บักแจ๊คขี้ดื้อ <laughs> แม่ด่าหนูล่ะ แจ๊คขี้ดื้อ ใช่ไหม แจ๊คขี้ดื้อหลาย บักขี้ดื้อไง ยอดบักอื้อนี่ก็เป็นอันนั้นนะบ่ โอ้ ลืมไป มื้ออื่นสิได้ย่างไปทางหน้าบ้านพู้น ยอดบักอื้อพี่น้อง อัน อยู่หน้าบ้านบักหลายเลย ไม่รู้ว่ามันเป็นหมากหรือเปล่าหั้นนะพี่น้อง มันก็สิบ่ทันดอก เคยปลูกอยู่เทื่อหนึ่งอยู่บ้านหลังเก่าพี่น้อง จนหน่วยบักใหญ่แหละทีนี้ จั่งใดก็บ่ทัน ขนาดปลูกแล้วก็เอาไว้ในอัน ปลูกในสวนเฮียนเฮา แต่มันก็ต้องใช้เวลาให้มันแก่เนาะพี่น้อง มันก็ไม่ถึงกับแก่ มันไม่ทันได้แก่นะ น้ำมันอมก่อน น้ำแข็งมันอมมันติล่ะพี่น้อง แม่นบ่ล่ะ มันก็ไม่ได้กินเลยทีเนี้ย บ่ได้กินแล้ว น้ำแข็งหิมะมาก่อนหั่นนะพี่น้อง ก็บ่ได้กินแล้ว บ่ทันได้อันว่าสิไปเลาะ ว่าสิไปเลาะอันนั้นอยู่เด้ ว่าสิไปเลาะอันหาอัน ว่าสิไปเลาะหาเห็ดอยู่ ว่าสิเข้าไปเบิ่งเห็ด มันหั่นเฮ็ดงาน เฮ็ดไปเฮ็ดมาก็ค่ำเบิดเด้อพี่น้อง อยากจะให้วันหนึ่งมี 28 ชั่วโมงหรือ 30 ชั่วโมง <laughs> ฉันจะได้มีเวลามากขึ้น คือว่า อีหยังคือขาวอักลากอีกล่ะ เดี๋ยวมื้ออื่นสิไปจอบเจ้าเด้อ เห็นบ่พี่น้อง อยู่ขอนนั่น ขาวอักลากอีกแล้ว ไม่รู้อะไรนะ มันสิได้พ้อเห็ดอีกซะบ่ เห็ดอันนางรมก็เกิดดีๆ มื้อเช้าก็ได้กำหนึ่งบ่ อยู่ตอเก่าพู้น ตอที่ไปพ้อเห็ดตายเบี้ยป้าเอ็มว่าตายเบี้ยสีเหลืองๆ นั่นล่ะ โอ้ย จะเป็นงามคัก และเห็นป้าเอ็มลาวอยู่อันนิวยอร์กเนาะ ลาวไปหาเก็บเห็ดแหม อยู่ป่าลาวนั่น โอ้ย สารพัดเห็ดเนาะพี่น้อง มีแต่ใหญ่ๆ บ่คือข่อยเด้อ ข่อยน้อยๆ เอาเจาะไอ้แจะ มีแต่พอกินเจ้าของ แต่ของเพิ่นน่ะ โอ้โห ป่ายังบักใหญ่เลยเนาะ เห็ดอันน้ำผึ้งน้ำอิหยังก็มี หลายสารพัด ได้เรียนรู้เห็ดนำลาวเด้พี่น้อง ดีอยู่ ลาวให้ความรู้ดีๆ อันใดเฮาบ่ฮู้เฮาก็ลงไปบัดนี้ ลาวก็แล่นมาหาเฮาอยู่เด้ล่ะ เอิ้นหาลาวนะ ลาวก็ <laughs> ดีดีตั๊ว ขอบคุณน้ำใจลาว ใจดีตั๊ว ผู้ใดฮู้เขาเจ้าเข้ามา ลางเทื่อก็น้องทายาเพิ่นก็เข้ามาอยู่หั่นนะพี่น้อง ก็เข้ามาบอกว่า เออ อันนี้กินได้บ่ได้จังซี้ นี่จักหน่อยก็เห็ดอันนั้นแล้วพี่น้อง จักหน่อยก็เห็ดอันไอ้ขอนสนแล้ว นั่นล่ะของโปรดข่อย เห็ดปวกข่อย แซ่บ กลิ่นหอมคือเห็ดปวกเลยพี่น้อง แซ่บคัก ดีใจหลาย นี่เลาะนี่ล่ะ เลาะนี่ล่ะ เลาะเกิดเบิดนี่ เลาะนี่ จำได้ปีกายนี่ หมอในป่านั่นก็มี ปีกายนี่จำได้ เออ นี่เลาะนี่แม่นเบิด อันเดี๋ยวสิมาเอาปีนี้ล่ะ มันน่าจะเดือนหน้านี่แหละ ข่อยว่าเด้ เฮียนข่อย เพราะว่าจำได้ว่า ปีที่แล้วนี่ ข่อยซื้อบ้านเนาะ ข่อยย้ายเข้า ย้ายเข้าสิงหากันยา ย้ายเข้าเดือนที่แล้วนี่ เออ ซื้อบ้านเนาะ ย้ายเข้าเดือนสิงหาใช่ไหม นี่ก็ครบปีหนึ่งพอดีเนาะพี่น้องเนาะ ปีกว่า ปี 1 เดือน หรือบ่ทันได้ถึงเดือน นั่นละ นี่ล่ะ ข่อยสิมาหาเลาะบักแก๊กยืนนั่นล่ะ ตะกี้บ่ทันได้อ้อมฮั้ว บ่ขยายฮั้ว ตะกี้บ่ทันฮอด บัดนี้ ขยายออกไปแล้วเนาะ เลาะข้างเฮียนคือกันเป็นจิมเป็นกิน มีแต่กอใหญ่ๆ เลาะต้นแอปเปิลนั่นก็มีหลายพี่น้อง บักหล่าเฮ็ดหยังลูก โอ๊ย จักว่ายากหยังพี่น้องข่อย แต่ละมื้อละเว็นเฮ็ดงานในเฮียน แล้วก็เฮ็ดขายของนำหั่นน่ะเนาะ แม่นบ่ ไหนสิงานออนไลน์ก็แล่นตำมือเป็นสองมือ จั่งว่าบ่ค่อยได้นำหมู่เด้อพี่น้อง ข่อยก็มานำตั้งแต่แบบว่า เออ ผู้ใดมาหาเฮา ข่อยค่อยได้ไปซื่อๆ เด้พี่น้อง เออ คันซั้นข่อยก็บ่ได้ไปดอก สงสารเพิ่นนะ เขาเจ้ามาเขามีน้ำใจนะพี่น้อง เออ เจ้ามาทักทายเนาะ เออ แสดงความมีน้ำใจ เฮาก็ไปหาเขาเจ้าแหน่ มันบ่แจก ลางเทื่อก็ไปบ่ฮอดจอดบ่ถึงก็มีเด้อพี่น้อง <coughs> แล้วแต่ไผสิสะดวกสำบาย จั่งใดก็ว่าไป <laughs> นี่ละ เห็ดขอนสนนี่อยู่นี่ละ นี่อยู่ป่าอันบักแอปเปิลนี่หลายคัก หม่องนี่นั่น ปีนี้ก็หวังว่าเจ้าจะเยอะเหมือนกันนะ โอ้ หมอ เขาอยากออกคอกพี่น้อง เออ หน้าอันนี้ หน้าอันเขาเพาะปลูกนะ เขาก็บ่เอางัวออกเนาะ พอทีนี้ข้าวโพดแก่แล้วเหลืองเออเฮอแล้ว บัดนี้เขาก็สิตัด ตัดแล้วเขาก็สิโล เขาก็สิแบบม้วน ม้วนเอาไอ้หญ้าเอาเฟียงมันน่ะนะ เอาไว้ให้กิน งัวควายกินยามหนาวเนาะพี่น้อง ก็เคยเห็นแล้ว บัดนี้เขาก็สิปล่อยมาหิมงหิมะนี่ งัวตะลิโตนลิโตนเด้พี่น้อง ตากหิมะนะ